สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกูเกลียดการหลุดเกมมิ่ง <laughs> ป่ะเกมไอเกมฟาดูนะ ฟาดูว่าอะไรวะเนี่ย ไป ก็ดูเงินนะครับโคตรรวยเกิน โปรยว่า นี่อย่างนี้เลย เก่ง จะผ่านให้ดูภายในครั้งเดียว เลยเดียวกูเลยได้ ว่าแล้วกูว่ากูจะแพ้มาไม่แพ้เราเก่ง เป็นไง เก่งจัด ฟาดซ้ำด้วย เตะอุ๊ย แรงนะ อุ้ย ตื้อตื้อ มันน่ามันใจ หัวร้อน อุ้ยเหี้ย อุ้ยเหี้ยเกิน มันโปร เหี้ยแม่ง ไปอะไรแป๊บเดียวกูตายไม่จะถึง1 นาทีนะ โปรปะเนี่ย โปรเหี้ยไปแล้ว ไปด่านแรก ไปด่านแรก ไปที่จบเลยละกัน ไอ้พวกเนี้ยมันแบบว่า ง่ายเกินเก่ง ไป ตายเนี่ย จะเดินเข้ามากู กระโดดหลบ แตก
ด้าไป ไปตัดแรมโบ้ไปต่อยหน้าคนดู ด้าแม่งเลยสัส
โอ้โหเสียอันตีฟรีเลย หัวร้อนมันตีไม่หยุดเลยอ่ะ
โคตรโกง
หัวร้อน หัวร้อนหัวร้อน จะตายแล้ว กูแตก ไม่เป็นไร อย่างไรคะแนนก็เข้ากันอยู่ มา จะรีบจบเลย แตก รีบจบเลย ลิงลิงลิง
เน่ลืมไปว่าต้องไป
ทำไมได้เงินน้อยจังวะ คือไม่เข้าใจ อะไรวะเนี่ยเล่นดิ ตอนนี้มันใช้เน็ตเหรอไม่เป็นไรกูใช้เน็ตสาม เวไม่เป็นไรกูใช้เน็ตบ้าน3BB ของเว็บไฟดูพี่เบื่อมันก็เป็นติดสนับมือมันอ่ะ ต่อทีอาวุธหลุด
ว่ามากูจะเดือด
นี่ ตุ้มหัวแตก อุ้ยแหลกแหลก ต้องออนไลน์เหรอเนี่ย
เน่โดนกระทำชำเราที่เจดีย์ในอ่างแอก
ติดสถานะมึงงนเนี่ย ติดสถานะมึงงน ต่อขาให้มันลุ้มไปเลย มันรู้ว่าใครใหญ่โอ้มันกระโดดหลบมันรู้ทัน กูจับจังหวะได้เก่ง วิโดนให้ตายเลยนะ โอเค ไม่เป็นไร นะเว้ย
คำคมที่ว่าบาดใจเป็นนิดที่ว่าบาดตูดไปตัวบ้า
เลเวลบวกมา2เลเวล อะไรวะเนี่ย
คนที่ด่าเน่เน่ขอให้ชีวิตเจริญเจริญนะพี่ก๊อต
อันนี้ก็เรื่องหนักท้ายเหรอมา บอกเลยมึงตายแน่ไอ้พลังที่เป็นเจ้าสายฟ้า ถึก ถึกกันนะเนี่ยน่ะ
ตายห่าตายโหง
มันว้าว หลบได้หลบดี ปลามากับปลามาปลากลับ พารัวๆ พี่มันบอกกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมันโหดกว่ากูอ่ะ อาวุธมันขี้โกง ไม่ตีได้ไงวะโป ไม่เซ็ตกูล็อกหัวแตก ตุ่ม ห้องตาย
เคล็ดลับวิธีหล่อเบสพี่ก๊อตไหมไม่เอาค่าตัวตาย
กี้เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยจะตาย เฮ้ยอะไรวะน่ะ เอา ออกเกมจบคลิปนี้ก็นี้นะครับผมไม่ได้หรอกพื้นที่เต็มปะ